พลทหารภูวนัย บุตรดางามพลทหารณัฐพลพลอยประเสริฐ พลทหารสวัสดิ์ชมพูทีพและพลทหารโสพลคงเกิดนะครับ สำหรับในการแสดงในชุดนี้นะครับก็จะเป็นการนำท่าจากการฝึกท่าอาวุธนะครับตั้งแต่สองสัปดาห์แรกนะครับของน้องทหารใหม่นะครับมา แสดงให้ท่านได้ชมกันนะครับ ตั้งแต่ในท่าตรงนะครับ ก็ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่บ้านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ การปฏิบัติของลูกหลานนะครับในแต่ละท่านะครับ นะครับปฏิบัติท่าละสองครั้งนะครับ สำหรับท่าที่ท่านได้เห็นอยู่นี้เป็นท่าพับตามระเบียบนะครับ คำบอกคำสั่งจะใช้คำบอกว่าตามระเบียบพับ สำหรับท่านี้นะครับจะใช้เวลายืนรับฟังคำชี้แจงจากผู้บังคับบัญชาเป็น เวลานานๆนะครับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยเข้ามาข้า
สำหรับท่า